สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพบกับ รายการทนายกองทัพธรรม โดยมูลนิธิทนายกองทัพธรรมผมทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ดรประยุทธ์ประเทศเสนารองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับเอ่อเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะมหาหมี เราในฐานะที่เป็น มูลนิธิมีวัตถุประสงค์ข้อสองกับข้อห้าดังที่ดังที่พูดมาแล้วนะจริงๆเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับการหมิ่น มหาเถรสมาคมเนี่ยฮะนะฮะ ซึ่งมันอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสองห้าศูนย์ห้าแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง สองห้าสามห้ามาตราสี่สิบสี่ตรีนะฮะเรื่องนี้เนี่ย เราเห็นมาตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็หาข้อมูล หาข้อมูลเตรียมไว้แต่ณเวลานั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำอะไร นะฮะแต่ข้อมูลตัวนั้นเนี่ยเราคิดว่ามันถึงเวลาและจังหวะที่เราจะเอามาเผยเอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนเราจึงได้ไปแจ้งความกล่าวโทษวันที่เก้ามกราคมปีสองห้าหกแปด นะฮะแล้วก็ปรากฏว่า เป็นข่าวกันใหญ่โตมโหฬารนะใหญ่โตมโหฬารเนี่ย แล้ว เมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็วันสองวันเนี่ยตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ มีคนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่อง คำนิยามของว่าคณะสงฆ์ตามมาตราห้าทวินะคณะสงฆ์หมายความว่าบรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนพระราชบัญญัตินี้ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักร
ครับ
แล้วก็มาตราสี่สิบสี่ตรี ผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์หรือคณะสงฆ์อื่นอันอาจแค่อาจนะ
ครับจะอาจจะ
อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียเห็นไหม หรือความแตกแยกคำว่า ก่อให้เกิดอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือความแตกแยกอ่า
เข้าครับ
แค่นี้เองประเด็นมันอยู่แค่นี้นะฮะ เราก่อนที่เดี๋ยวก่อนที่จะอธิบายเรื่องนี้นะฮะในข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวจะให้มหาหมีอธิบายได้เต็มที่เลย เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องการที่มีการกล่าวถึงมหาเถรสมาคมเนี่ย นะฮะว่าท่านประพฤติตัวปฏิบัติยังไงใช้อำนาจยังไงอะไรพวกนี้ซึ่งตอนที่เราไปพูดไปเนี่ยมันเป็นแค่ ถ้อยคำไม่เท่าไหร่แต่มันมีเยอะแต่เราเราไม่ได้อ่านเยอะเพราะว่ามันรุนแรงเราอ่านมากไม่ได้
ครับ
นะเอาละ
เกือบร้อยบรรทัด
ประประเด็นประเด็นต่อไปก็คือว่า เเรื่องนี้เนี่ยผมอยากจะให้มหาหมีนี่นะฮะสรุปเรื่องเลย เริ่มต้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร แล้ว มันเกี่ยวข้องกับมหาเถรสมาคมหรือไม่เกี่ยวข้องกับพระรูปใดรูปหนึ่งหรือไม่
ครับ
แล้วก็มีการเผยแผ่ข้อมูลดังกล่าวนี้ต่อสาธารณชนหรือไม่
ครับ
แล้วสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไร
ครับ
เอาแค่เผินๆนะเอาแค่ผ่านไม่ต้องเอาพิษ
ครับครับ เราไม่ลงรายละเอียด
พิษเราไม่ลงรายละเอียดรายละเอียดนี่เอาไปว่าในกระบวนการของ พนักงานสอบสวนและก็ศาลนะครับเชิญเลยครับมหามีครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะครับสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรนะ
ครับ อ่า
พระองค์ ให้คำประทานคำแนะนำในการที่จะ ทำหนังสือแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับพระไตรปิฎก
ครับ
เต็มเต็มที่ครับก็คือทำทุกอย่างเพื่อให้สอดรับกับพระไตรปิฎกเนื่องจากว่าหนังสือเนี่ยเพื่อต้องเผยแพร่ไปทั่วประเทศ
ใช่
แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนพระภิกษุสามเณรได้ศึกษาให้เข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยพระองค์ก็ประทานพระโอวาทแนะนำนะครับแล้วพอประทานพระโอวาทแนะนำเนี่ยนะครับก็พระภิกษุรูปนั้น
ครับ อ่า
ท่านก็น้อมรับแล้วก็ ปฏิบัติตามที่สมเด็จเจ้าคุณสมเด็จท่านแนะนำ
อ่าผมผม
แล้วก็ครับ
ผมเสริมนิดนึง วันพฤหัสบดีที่สิบสองกันยายนสองห้าหกเจ็ดช่วงบ่าย
ครับ
โอเค
ครับก็
เนี่ยหลักฐานอยู่ที่ผมเนี่ย
ครับเป็นเอกสารที่เอกสารที่เผยแพร่ไปทั่วประเทศครับผม
เผยแพร่ครับเผยแพร่ทุกคนรู้หมด
แล้วทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนำพระโอวาทดังกล่าวแล้วก็วิธีการปฏิบัติดังกล่าวเนี่ยเข้าไปที่ประชุมมหาเถรสมาคม
ครับ
จนเป็นที่มาของมติมหาเถรสมาคมรับทราบในเรื่องนี้
อ่า มหาเถรมติมหาเถรสมาคมที่
ครับ
ห้าห้าแปดทับสองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ดครับ
ลงวันที่สิบเก้าเอ่อมีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่สิบเก้าทับสองห้าหกเจ็ดเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดอ่า
ครับ ครับ ก็คือมติมหาเถรสมาคมก็สอดรับกับกับพระโอวาทของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชแล้วก็
ครับ
แล้วก็ฝ่ายต่างๆในการที่ตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อให้หนังสือดังกล่าวและแนวคำสอนดังกล่าวเนี่ยเป็นไปโดยชอบด้วยหลักพระไตรปิฎกเต็มร้อยครับแล้วก็หลักดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกว่าหลักอปริหานิยธรรมเจ็ดประการนั่นคือเป็นหลักที่คณะสงฆ์ไทยเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชในฐานะที่เป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมและกรรมการมหาเถรสมาคมยี่สิบรูปรวมยี่สิบเอ็ดรูปซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดเนี่ยใช้หลักในการที่จะประชุมร่วมกันแล้วก็ให้แนวทางคำแนะนำและวิธีการปฏิบัติโดยชอบแล้วเพราะฉะนั้นกระบวนการของสงฆ์ดังกล่าวเนี่ยเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชก็ดีกรรมการมหาเถรสมาคมโดยมหาเถรสมาคมซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามมาตราสิบสองของพรบสงฆ์ปีศูนย์ห้าแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองปีสองร้อยสามสิบห้านั้นนะครับท่านดำเนินการตามข้อสิบสองตามอำนาจหน้าที่ท่านในอนุสี่ก็คือรักษาหลักพระธรรมวินัย
อืม ครับ ครับ อืมใช่ครับ
ครบถ้วนแล้วครับจบกระบวนการไปแล้วแต่เมื่อปรากฏว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
มามากล่าวพาดพิงถึงเรื่องนี้นะครับในลักษณะที่ยังไม่ทราบบริบทข้อเท็จจริง
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวต่อต่อนิดนึงว่าเอ่อ
ผม
มติดังกล่าวเนี่ย
ครับ
เราต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าก่อนที่จะมีมตินี่นะฮะมีการตั้งประธานกรรมการสอบสวนขึ้นมาก่อน
ครับ
นะซึ่งประกอบด้วยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานกรรมการ
ครับ
แล้วมีกรรมการมหาเถรสมาคมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรวมแปดรูป
ครับ
แล้วก็พอพอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บก็เอามติเนี้ยมติเนี้ยมติเนี้ยนะครับ
เขา ที่เห็นชอบร่วมกัน
ไปไปเสนอมหาเถรสมาคม
ครับ
มหาเถรสมาคมก็เลยเอาเข้าเข้าที่ประชุม
ครับ
พอเข้าที่ประชุมเสร็จเนี่ยก็เป็นมติมหาเถรสมาคมที่สิบเก้าทับสองห้าหกเจ็ด
ครับ
มติที่ห้าห้าแปดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดมตินี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ที่ผมผมพูดถึงนี่นะฮะ
ครับ
มันมีเผยแพร่ ประมาณช่วงเดือนกันยายน
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะซึ่งเรื่องนี้ตอนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะก็หลังจากที่มตินี้ออกมาแล้วนะครับการจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคุณก็ต้องดูมตินี้ก่อนว่ามันเป็นยังไงต่อเลยครับมหามีครับ
ครับ ก็คือโดยหลักปริหานิยธรรมเจ็ดประการเนี่ยก็คือคณะสงฆ์โดยองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยเนี่ยท่านก็ร่วมกันทำงานกับพระภิกษุรูปนั้นเรียบร้อยแล้วก็คือจบกระบวนการไม่ได้มีข้อ
อ่าใช่ถูกนี่แหละ ใช่เรียบร้อยแล้ว ใช่
ผิดพลาดหรือข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นนะครับคือจบกระบวนการไปแล้วแต่ปรากฏว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับไปยกประเด็นดังกล่าวโดยที่ไม่ได้ทราบหรือทราบก็แล้วแต่ในบริบทปัญหาที่ได้ยุติไปแล้วนั่นนะครับขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งแต่ลักษณะการพูดเนี่ย
อืม
ตามที่เราถอดเทปแล้วก็มีการกล่าวโทษไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะครับก็คือมีลักษณะเป็นการเป็นการใส่ความ
ครับ
คณะสงฆ์ไทยซึ่งหมายถึงมหาเถรสมาคมเนี่ยนะครับในลักษณะที่อาจจะก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย
อ่าตามนี้เลยฮะ
แล้วก็สร้างความแตกแยกเนื่องจากว่าในคำกล่าวนั้นนะครับวันนั้นที่เราแถลงข่าวเราพูดได้นิดเดียว
ใช่
เนื่องจากว่าในสำนวนนะทั้งหมดเนี่ยมันมีเกือบประมาณเกือบเกือบร้อยบรรทัดนะครับแล้วก็เราอธิบายแทบจะทุกบรรทัดว่ากระบวนการในวิธีการพูดดังกล่าวเนี่ยกระทบกับอะไรมั่ง
อืม ครับ
แล้วก็หมิ่นเหม่ต่อการที่จะมีความผิดอย่างไรเราใช้คำว่าหมิ่นเหม่หรืออาจจะนะครับ
ครับอาจจะ
เพราะว่าส่วนจะเป็นความผิดหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการและศาลท่านจะวินิจฉัยครับอันนี้คือเบื้องต้น
ครับ ครับ
ครับทีนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีคนที่ออกมาถามตั้งคำถามนะครับในในประเด็นว่า
ต้องถามว่าเขาต้องถามอย่างนี้หมายเขาต้องถามว่าเป็นเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต
ครับ
แล้วก็ไปตีความเรื่องคณะสงฆ์ไปตีความเรื่องมาตราสี่สิบสี่ตีเนี่ยอยากให้มหามีอธิบายให้ประชาชนเข้าใจหน่อยครับ
ครับคือในการที่จะอธิบายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ตามมาตรา สี่สิบสี่ ตรีเนี่ยนะครับ นักกฎหมายที่จะมาอธิบายความเรื่องนี้นะครับจะต้องเข้าใจอยู่สี่ส่วน
ครับ
ส่วนที่หนึ่งก็คือเข้าใจหลักพระธรรมวินัยด้วย
อืม
หลักพระธรรมวินัยในพุทธศาสนาเถรวาทนะครับต้องเข้าใจต้องรู้ด้วยครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่สองต้องเข้าใจบริบทของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมปี สามสิบห้า
อืม
และฉบับ ปัจจุบันคือแก้ไขครั้งที่สี่
ครับ
นะครับรวมไปถึงต้องเข้าใจบริบทของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับเดิม
อืม
คือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในสมัยรัชกาลที่
โอ้
เจ็ด ที่ แปด
โอ้
มาตรา ห้าสิบห้า เพราะว่าเกี่ยวพันกัน
ครับ
นะครับส่วนที่สามเนี่ยจะต้องเข้าใจบริบทของบริบทของประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทและใส่ความ
อืม
นะครับเช่นประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก นะครับเป็นต้น
อ่ะ
เราถึงจะสามารถอธิบายมาตรา สี่สิบสี่ ตรีประกอบมาตรา ห้า ดวิได้นะครับ
อ่าครับ
ทีนี้เนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าการร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยนะครับมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ เจ็ด ที่ แปด นะครับ
ครับ
ก็คือตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ปี สองพันห้าร้อยแปด ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ในมาตรา ห้าสิบห้า เขาบัญญัติชัดเจนเลยครับว่าผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์หรือ พระสงฆ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือสร้างความแตกแยกต้องระวังโทษจำคุกอย่างเดียวในสมัยก่อน มาตรา ห้าสิบห้า ของปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พรบสงฆ์ฉบับนั้น ยกเลิกโดยมาตรา สี่สิบสี่ ตรี ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ครับ
อืมอืม
นะครับ ในมาตรา สี่สิบสี่ ตรีนั้นนะครับเขามาเขียนอย่างนี้ครับ เขียนว่าผู้ใดนะครับใส่ความคณะสงฆ์ไทยหรือคณะสงฆ์อื่น อาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือ
แตกแยก
ความแตกแยกต้องระวังโทษใช่ไหมครับ
อ่า จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองแสน
อันนี้อันนี้คือ keyword ก่อนนะครับตอนนั้น
อ่าปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ครับ ตอนนั้นน่ะมาตรา ห้าสิบห้ามาตรา ห้า ทวิยังไม่มา ที่ว่าด้วยคณะสงฆ์กับคณะสงฆ์อื่นครับยังไม่มาเพิ่งมา
อ๋อครับครับไม่มาไม่มา
มาเพิ่งมาแก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อ่าถูกถูก
ทีนี้ผมจะอธิบายมาตรา สี่สิบสี่ ตรีคืออะไร
อ่าโอเค
เจตจำนงของการยกร่างพระราชบัญญัติมาตรา สี่สิบสี่ ตรีนั้นนะครับเป็นเจตจำนงเดียวกันกับการยกร่างมาตรา ห้าสิบห้า ของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ครับ
คือ กรรมาธิการของสภาในสมัยนั้นเขามีเจตจำนงว่าเขาจะปกป้องพระพุทธศาสนาพุทธเถรวาทของเราเนื่องจากว่า ในประเทศไทยนั้นนะครับพุทธศาสนาเปรียบเหมือนผ้าขาวแผ่นหนึ่ง พระภิกษุสามเณรเปรียบเสมือน จุดด่างเล็กๆจุดเล็กๆที่อยู่ในผ้าขาวถ้าจุดเล็กๆนั้นน่ะเป็นความสะอาดบริสุทธิ์ก็คือจุดสีขาวเราก็จะมองไม่เห็นความบกพร่อง
ครับ
แต่ถ้าจุดเล็กๆนั้นนะครับมีความเสื่อมเสียเกิดขึ้นก็จะเป็นจุดแดงจุดดำถ้าจุดมากขึ้นเนี่ยนะครับผ้าผืนนั้น ก็จะเลอะเทอะไปหมด
อืม
พระพุทธศาสนาก็จะตั้งอยู่ไม่ได้นาน
ครับ
นี่คือเจตจำนงในการร่างมาตรานี้ครับทีนี้เนี่ยเขาร่างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อป้องกันการที่มีบุคคล ใดบุคคลหนึ่งไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธด้วยกันเองหรือคนต่างศาสนิกมาใส่ความหรือหมิ่นประมาทคณะสงฆ์ไทย
อ๋อ อืม
เนื่องจากว่าตามหลักพระธรรมวินัยนั้นนะครับพระภิกษุสามเณรท่านบวชเข้ามาเนื่องจากท่านจะต้องเรียนคันถธุระและวิปัสสนาธุระคันถธุระคือศึกษาพระปริยัติ วิปัสสนาธุระคือปฏิบัติธรรมนำไปสู่การบรรลุธรรม หน่วยงานของรัฐก็ดีฝ่ายราชอาณาจักรจะต้องคุ้มครองปกปักรักษาท่าน
ครับ
แล้วในการคุ้มครองเนี่ยเขาจะอาศัยอะไรก็ต้องอาศัยตัวบทกฎหมายใช่ไหมครับ
ครับ
เนื่องจากว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงมีพระดำรัสท้ายพระลิขิตท่านเขียนไว้เลยนะครับท้ายแถลงการคณะสงฆ์ว่าพระภิกษุสามเณรในประเทศไทยนั้นน่ะนอกจากจะต้องยึดหลักพระธรรมวินัยแล้วจะต้องยึดหลักกฎหมายบ้านเมืองเป็นหลักในการปฏิบัติด้วยเนื่องจาก กฎหมายบ้านเมืองนั่นแหละเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนานี่หลักการที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเจตจำนงในการร่างพระราชบัญญัติ คณะสงฆ์เพื่อที่จะคุ้มครองคณะสงฆ์แล้วเนี่ยในอดีตจึงมีมาตรา ห้าสิบห้า และเปลี่ยนมาเป็นมาตรา สี่สิบสี่ ตรี
อืม
มาตรา สี่สิบสี่ ตรีเนี่ยครับเจตจำนงคือไม่ต้องการให้บุคคลใดมาใส่ความคณะสงฆ์ไทยนะครับเนื่องจากว่าท่านปกป้องตัวเองไม่ได้ เพียงแค่อาจจะเสื่อมเสียหรือสร้างความแตกแยกก็มีความผิดแล้วทีนี้เนี่ยผมจะวิเคราะห์เฉพาะมาตรา สี่สิบสี่ ตรีก่อน มาตรา สี่สิบสี่ ตรีนั้นนะครับอย่างที่บอกเขาเขียนไว้ชัดว่า ใครหมิ่นประมาทใช่ไหมใส่ความคณะสงฆ์ไทยหรือคณะสงฆ์อื่นอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียและ
คณะสงฆ์นี่หมายถึงมหาเถรสมาคมด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ไปตรงนั้นอันอาจให้เกิดความเสียหายความเสื่อมเสียและแตกแยกนะครับ
อ่าได้
แล้วความเสื่อมเสียและแตกแยกดังกล่าวนะครับมันก็คือกฎหมายหมิ่นประมาทแต่ในบ้านเมืองเราเนี่ยมีกฎหมายปิดประมาทก็คือมาตราสามสองหก
ครับ
เป็นการหมิ่นประมาทส่วนบุคคลแล้วทำไมจะต้องร่างกฎหมายเฉพาะขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะปกป้องคณะสงฆ์อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้เนี่ย
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยคำว่าคณะสงฆ์คืออะไรคำว่าคณะสงฆ์คืออะไรเราไปดูสองจุดในการร่างกฎหมายจุดที่หนึ่งก็คือไปดูมาตราห้าสิบห้า ปีสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่คือพรบสงฆ์เดิม
ครับ
ท่านเขียนแยกเลยนะครับว่าใส่ความคณะสงฆ์ไทยหรือใส่ความคณะสงฆ์หรือพระสงฆ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งท่านแยกเลยนะครับ
อ๋อ เออ
แยกว่าคณะสงฆ์ไทยก็คือเป็นหมู่คณะ
ครับ
กับพระสงฆ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อ่า
แต่ทำไมพอมาแก้ไขเป็นสี่สิบสี่ตรีไม่มีคำว่าพระสงฆ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อ่า
มีคำว่าคณะสงฆ์ไทยเลย
ครับ
นั่นหมายความรวมถึงว่าพระรูปหนึ่งก็คือคณะสงฆ์
อืม
เป็นหนึ่งในองคาพยพของคณะสงฆ์ไทย
ครับ
พอมีคนโต้แย้งมาปั๊บก็เลยเป็นไปก็เลยนำมาสู่การแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สองปีสองพันห้ร้อยสามสิบห้ามาตราห้าทวิเขาเลยเขียนชัดเลยว่า
อ่าใช่ ครับ
คณะสงฆ์ไทยเนี่ยหมายความว่า
บรรดา
บรรดาพระภิกษุที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทจากพระอุปัชฌาย์ตามพระราชบัญญัตินี้
อ่า
หรือพระราชบัญญัติอื่นที่บัญญัติไว้ก่อนหน้า
อ่า
ไม่ว่าจะปฏิบัติศาสนกิจในหรือนอกราชอาณาจักรถูกต้องไหมครับ
ใช่เป๊ะเลยเป๊ะเลย
นั่นหมายความว่าคำว่าบรรดาเนี่ยคนก็จะตีความอีกว่าบรรดาเนี่ยคือจำนวนหมู่มาก
หนึ่งหรือสอง
ท่านต้องไปดูนะครับคำว่าบรรดาเนี่ยหมายถึงหมายหมายถึงทั้งหมดทั้งปวงหรือทั้งสิ้น
อ่า
ทั้งหมดทั้งปวงหรือทั้งสิ้น
อ่า
ถ้าเราบอกว่าพระภิกษุสามเณรทั้งปวงหรือทั้งสิ้นหรือทั้งหมด มันก็เป็นเอกพจน์ก็ได้เป็นพหูพจน์ก็ได้
ครับ
เนื่องจากว่าเจตจำนงของการบัญญัติมาตราห้าทวิขึ้นมาเสริมมาตราสี่สิบสี่ตีเพราะว่ามีข้อโต้แย้งว่าตกลงคำว่าคณะคืออะไร
ครับ
มันต้องเป็นพหูพจน์หรือไม่ท่านก็เลยบอกว่าแค่บรรดาพระภิกษุที่ได้บรรพชาอุปสมบทตามพระราชบัญญัตินี้จากพระบูชานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคณะสงฆ์นั่นหมายถึงรูปเดียวครับ
ครับ อ๋อ อืม
ทีนี้เนี่ยผมจะอธิบายเรื่องหลักพระธรรมวินัยมันมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกัน
อืม
เวลาคนเราจะตีความว่าหนึ่งคือเอกพจน์สองขึ้นไปถึงเป็นหมู่คณะเนื่องจากเขาไปอิงตามหลักพระธรรมวินัย
อืม
ในการทำสังฆกรรมของพระพระสี่รูปเรียกว่าสงฆ์เขาเรียกว่าสงฆ์จตุวรรคห้ารูปปัญจวรรคคือห้าทศวรรคคือสิบ
อืม อืม
สงฆ์ห้าสงฆ์สงฆ์สี่สงฆ์ห้าคณะสงฆ์สิบ
อืม
คณะสงฆ์ยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับคณะสงฆ์สิบเก้าเอกูนวีสติวรรค มันเป็นเรื่องพระธรรมวินัยในการที่จะรวมหมู่สงฆ์มาทำสังฆกรรม
อืม
เจตจำนงก็คือว่าในการบวชพระทำไมต้องสงฆ์สิบรูปขึ้นนะครับแต่ถ้าในปัจจันตชนบทคือตามบ้านนอกห่างไกลกันดารสงฆ์สี่รูปห้ารูปก็ได้เพื่อให้ร่วมเป็นสักขีพยานว่าบุคคลคนนี้เข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาแล้วให้ช่วยจำว่าเขาอยู่ในพุทธศาสนาให้ช่วยกันตักเตือนดูแล
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าคณะในพระธรรมวินัยคือต้องการร่วมกันเป็นสักขีพยานแต่ในทางกฎหมายนั้นน่ะเขาระบุชัดในพรบสงฆ์มาตราสี่สิบสี่ทวิเขาบอกว่าคณะสงฆ์ไทยหมายถึงห้าทวิก็คือบรรดาพระที่ได้รับบรรพชาอุปสมบทใช่ไหมครับจากผู้บัญชาตามพระราชบัญญัตินี้และเป็นคนคนเดียวผมยกตัวอย่างอันที่สองก็คือว่า
อืม อืมอืม
ผมถามว่า คณะรัฐมนตรีเนี่ย หนึ่งในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาเรียกคณะไหม นายกเป็นคณะรัฐมนตรีมียี่สิบสมมติมีสี่สิบห้าคน
อืม
คนนั้นนะเวลาไปทำอะไรเนี่ยเขาเขาก็เรียกว่าหนึ่งในคณะรัฐมนตรี
อันหนึ่งนะครับเลยใช่
ถ้าเขาไปทำความผิดในฐานะส่วนตัวเขาก็เป็นส่วนตัวแต่ถ้าเขาทำความผิดหรือเซ็นเอกสารต่างๆรับรองกันก็รับผิดชอบร่วมกันทั้งหมด
ใช่ ครับ
ในฐานะเป็นคณะรัฐมนตรีเขาจะไปกินไปเที่ยวไปเมืองนอกไปอะไรต่างๆเขาก็เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเช่นเช่นเดียวกันกับพระในพุทธศาสนาพระท่านจะอยู่วัดนี้ไปวัดนั้นเขาก็เป็นหนึ่งในคณะสงฆ์ไทยถูกไหมครับทีนี้เนี่ยผมจะแยกแยะให้ตรงนี้ว่าจะแยกยังไงเรื่องระหว่างหมิ่นประมาทตามสามสองหก
ถูก ครับครับ อืม ครับ
กับหมิ่นใส่ความคณะสงฆ์หมิ่นประมาทคณะสงฆ์ตามสี่สิบสี่ตีแยกอย่างนี้ครับถ้าเขาบอกว่าพระภิกษุก
ครับ
พระภิกษุกนะครับพระภิกษุกเนี่ยประพฤติชั่วร้ายไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคนเสียหายคือพระภิกษุก สามารถที่จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษตามสามสองหกประมวลกฎหมายอาญาเนื่องจากเป็นความผิดต่อส่วนตัวแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าบอกว่าพระภิกษุก วัด สมมุติวิหารหรือสมมุติการามก็แล้วแต่นั่นหมายถึงว่าพระที่อยู่วัดนั้นน่ะ อาจจะได้รับผลกระทบว่าปฏิบัติตัว
ทั้งวัดเลย
ทั้งวัดอาจจะมีปัญหานะครับอันนั้นน่ะ
อืม
คือสี่สิบสี่ตี
อ๋อ
คือใส่ความคณะสงฆ์หรือถ้าไม่ระบุชื่อบอกว่าพระวัดนี้นะครับพระวัดสมมุติเนี่ยนะครับวรวิหารเนี่ยนะครับ
ซึ่งมีอยู่ห้ารูป
วิหารเนี่ยนะครับจะกี่รูปก็แล้วแต่
อ่า
ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็นพระที่ไม่ดีนั่นคือหมิ่นประมาทและใส่ความคณะสงฆ์
อ๋อ
พระทั้งวัดสามารถที่จะ ฟ้องเป็นสามสองหกเป็นการส่วนตัวก็ได้หรือถ้าท่านไม่ฟ้องเองญาติพี่น้องท่านหรือไวยาวัจกรวัดหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่พบเห็นการหมิ่นประมาทคณะสงฆ์เนี่ยสามารถไปกล่าวโทษได้เนื่องจากว่ามาตรา
ได้
สี่สิบสี่ ตีเนี่ยเป็นความผิดอาญาแผ่นดินใครพบเห็นสามารถกล่าวโทษได้อันนี้เป็นประเด็นที่สองทีนี้ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าเอาล่ะเรามองเรารู้แล้วล่ะว่าคำว่าบรรดาพระภิกษุที่รับบรรพชาอุปสมบทเนี่ยก็คือพระรูปเดียวนั่นแหละครับ
ใช่
เพียงแต่ว่าคุณจะระบุวัดไหนหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ ถึงจะเรียกคณะสงฆ์ทีนี้มาดูประเด็นมหาเถรสมาคม
อืม
มหาเถรสมาคมเนี่ยประกอบด้วยพระภิกษุจำนวนยี่สิบเอ็ดรูป
ใช่
นะครับ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดรูปเนี่ยมาจากไหนมาจากพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตราเจ็ด ก็คือในสังฆมณฑลจะพระมหากษัตริย์ทรงสามารถมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชหนึ่งรูปตามมาตราเจ็ด
ใช่ครับ
มาตราแปดสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมโดยตำแหน่ง
ถูกต้องครับ
โดยการแต่งตั้ง
ใช่
ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่
ครับ
ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่ปีหกหนึ่ง
ครับ
เป็นพระราชอำนาจถูกไหมครับ
ถูกครับ
และพระมหากษัตริย์สามารถที่จะแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมอื่นมาจากสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระที่มีจริยวัตรเหมาะแก่การปกครองสงฆ์และผู้ปฏิบัติที่เหมาะแก่การปกครองสงฆ์ถูกไหมครับยี่สิบรูปรวมเป็นยี่สิบเอ็ดรูป
ถูกครับ ครับ ครับ
ผมถามว่าในองคาพยพของคณะสงฆ์พระทั้งยี่สิบเอ็ดรูปท่านเป็นหนึ่งในคณะสงฆ์หรือไม่เป็นครับท่านเป็นคณะสงฆ์อันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองท่านต้องไปดูกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบเอ็ดและฉบับที่ยี่สิบสามปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เป็นครับเป็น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  อ่า
ว่าด้วยการระเบียบการปกครองคณะสงฆ์
อืม
การปกครองคณะสงฆ์เนี่ยนะครับออกตามความพระราชบัญญัติมาตราสิบสองของพรบสงฆ์
ครับ
เนื่องจากว่าการปกครองคณะสงฆ์นั้นน่ะองค์กรปกครองสูงสุดคือมหาเถรสมาคมคือกลุ่มคณะสงฆ์กลุ่มหนึ่งถูกไหมครับแต่มหาเถรสมาคมท่านจะสั่งการและบัญชาการคณะสงฆ์ตามกฎมสฉบับที่ยี่สิบเอ็ดว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์คือจะต้องมีเจ้าคณะหน ใช่ไหมครับเจ้าคณะหนต่างๆเจ้าคณะหนกลางหนใต้หนเหนือหนตะวันออก
อืม
ฝ่ายมานิกายถ้าฝ่ายธรรมยุทธ์มีเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุทธ์รูปเดียว
ครับ
มีเจ้าคณะภาคต่างๆทั้งสิบเจ็ดภาคแยกเป็นทั้งฝ่ายมานิกายและธรรมยุทธ์มีเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและเจ้าอาวาสผมถามว่าในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็ดีมาตราห้าทวิมาตราสี่สิบสี่ตีและกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสามว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์เขาไม่ได้บอกนะครับว่าคณะสงฆ์เนี่ยจะต้องเป็นใครและมีจำนวนเท่าไหร่เจ้าอาวาสอยู่วัดพระรูปเดียวพระรูปเดียวก็คือคณะสงฆ์ เขาไม่ได้ระบุจำนวนคนที่อยู่ภายใต้สังกัดท่านท่านตามทันใช่ไหมครับ
อืม ครับ
พอไม่ระบุว่าพระอยู่ใต้สังกัดวัดนั้นอาจจะมีพระเป็นพันหรือวัดนั้นอาจจะมีเจ้าวาดรูปเดียว
อืม
ท่านก็คือคณะสงฆ์เนื่องจากว่าหน่วยงานองค์กรปกครองก็คือท่านนั่นแหละเป็นเจ้าวาดคือเป็นพระสังฆาธิการ
คณะสงฆ์ อ๋อ ครับ
ทีนี้คำว่าพระสังฆาธิการเนี่ย ตามมาตราสี่สิบสี่มาตราสี่สิบห้าของพรบสงฆ์ปีสามสิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองเขาระบุว่าไงครับพระภิกษุที่มีตำแหน่งทางปกครองและไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญา พอเขาเขียนมาตราห้าสิบห้าเนี่ยไอ้สี่สิบห้าเนี่ยนะฮะพรบสงฆ์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าพระที่เป็นพระสังฆาธิการเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกับเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมครับเป็นเจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็คือละเว้นปฏิบัติหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนั้นก็แสดงว่า เขามีอำนาจทั่วสังฆมณฑลเลยครับจับเป็นพระวินัยธิการไปจับที่ไหนที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ครับ ใช้อำนาจเกินขอบเขตไม่ได้เขาก็เลยร่างกฎมสฉบับที่ยี่สิบสามว่าด้วยระเบียบการปกครองแบ่งส่วนการปกครองเป็นภาคเป็นจังหวัดเป็นอำเภอเป็นตำบลหรือมีอำนาจในวัดใช่ไหมครับท่านเพื่อให้ปกครองเฉพาะในเขตของตน
อืมอืมอืม
เพื่อไปจำกัดสิทธิ์ของสี่สิบห้าที่เป็นเจ้าพนักงานไม่ได้มีอำนาจทั่วไปทั้งหมดมีเฉพาะในเขตเหมือนกับเขตท้องที่ตำรวจหรือพนักงานอัยการหรือเขตศาลเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่จะบอกว่าคณะสงฆ์เนี่ยมาจากหนึ่งหรือสองหรือสองขึ้นไปไม่ใช่หนึ่งก็เป็นคณะสงฆ์ครับ
อ๋อเพิ่งเข้าใจนะเนี่ย
ครับอันนี้ผมอธิบายแบบสั้นๆนะฮะแต่ถ้ากระบวนการนี้ขึ้นสู่ศาลหรืออะไรเราสามารถที่จะอธิบายได้ชัดกว่านี้ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้ว
สั้นๆครับ
แล้ว ในการดำเนินคดีนี้นะครับในการดำเนินคดีดังกล่าวเนี่ยครับทำไมมหาเถรสมาคมถึงไม่รู้เรื่องก็ได้หรือท่านไม่ต้องขยับก็ได้เนื่องจากคืออย่างนี้ครับรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบเจ็ดในในวรรคสอง
อ่า
ประชาชนหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่ในการปกป้องบ่อนทำลายพุทธศาสนาหมายถึงว่าสามารถกล่าวโทษในเรื่องใดก็ได้ที่เป็นคดีอาญาแผ่นดินเกี่ยวกับการปกป้องพุทธศาสนาแต่แต่นะครับในมาตราสี่สิบสี่ตรีเนี่ยนะครับผมย้ำและผมเตือนนะครับว่า
ครับ
เป็นคดีอาญาแผ่นดินใครที่พบเห็นสามารถไปกล่าวโทษได้ถูกไหมครับแต่คนที่มีหน้าที่เราไม่ทำละเว้นปฏิบัตินะครับเนื่องจากว่าหน้าที่ในการสนองงานคณะสงฆ์คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
อืม ครับ
หรือถ้าเจ้าพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยนะครับไปพบเห็นการดูหมิ่นคณะสงฆ์ใส่ความคณะสงฆ์ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งหน้าเขาต้องดำเนินคดีนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ดำเนินคดีตำรวจก็อาจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดถ้าสำนักพุทธรู้อยู่แล้วรู้ตั้งนานแล้วนะครับว่ามีกรณีดังกล่าวแล้วเข้าข่ายว่าหมิ่นหรือไม่สำนักพุทธต้องไปกล่าวโทษการที่ท่านไม่กล่าวโทษเป็นการละเว้นปฏิบัติเนื่องจากว่าเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐเรื่องนี้ต้องกล่าวโทษแล้วให้เราซึ่งเป็นเอกชนมาทำแทนท่านอันนี้คือประเด็นครับครับผม
เอออ่าเอ๊ะเมื่อกี้พอมหาหมีพูดว่า มหาเถรสมาคมเนี่ยก็ถือเป็นคณะสงฆ์นะครับเอ่อมาตรา สี่สิบห้าเนี่ยครับพรบคณะสงฆ์เนี่ยให้ถือว่าพระภิกษุซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์
ครับ
และไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามความในกฎหมายอาญาเนี่ยเอ๊ะ
ครับสี่ห้า
และมหาเถรสมาคมเนี่ยถือว่ามีตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์ไหมครับ
ท่านมีตำแหน่งทางการปกครองครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยการที่มีคนสอนธรรมคนหนึ่งเนี่ยไปพูดหมิ่นท่านเนี่ยจะมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานไหมครับ
อันนี้เป็นความผิดอีกฐานหนึ่งครับ
เอ้า
ครับ
เหรอ
ก็เหมือนขัดคำสั่งเจ้าวาดแล้วก็ไปไปไปด้อยค่าเจ้าวาดในวัดก็อาจจะมีความผิด
เอ้ยไหนถ้าผมรู้จากมหาหมีนี่ผมจะไปแจ้งเพิ่มนะเนี่ยข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานเนี่ย
อันนั้นอันนั้นเป็นข้อหาย่อยครับ
ข้อหาย่อยนะเพราะว่าในนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าให้ถือว่าภิกษุซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์เพราะฉะนั้นมหาเถรสมาคมเนี่ยเอ่อทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูป
ครับ
มีตำแหน่งทางการปกครองคณะสงฆ์
ใช่ครับ
จึงถือเป็นเจ้าพนักงาน
สี่ห้า
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการดูหมิ่นคณะสงฆ์เนี่ยตามมาตรา
สี่ห้า
สี่สิบสี่ ตีแล้วเนี่ย
ครับ
น่าจะมีความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วย
ครับ ทีนี้ไปประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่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 ชาวบ้านกับนักกฎหมายพูดกันว่า
<laughs> โอ้เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่แล้ว เออเอา
สามารถที่ติชมด้วยความเป็นธรรม
อ่าโอเคเอาประเด็นนี้เอา
ก็คือ ก็คือในในกฎหมายหมิ่นประมาทนะครับตามประมวลกฎหมายยามาตราสามสองหกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพิสูจน์ไปไปหมิ่นประมาทบุคคลสาธารณะใช่ไหมครับแล้วสามารถพิสูจน์ได้เป็นประโยชน์กับประชาชนและตรงนั้นน่ะไม่ไม่มีความผิด
ฮะ อืม
ทีนี้ประเด็นในการตำหนิคืออย่างนี้ครับเอาอย่างนี้ก่อนครับเอาอย่างนี้ก่อนก็คือว่าคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ต้องไปที่มาตราสี่สิบห้า
อืม
มาตราสี่สิบห้า
อ่า
พระภิกษุที่มีตำแหน่งทางปกครองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่
ใช่เป็นเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอาญา
เป็นเป็นเป็นเจ้าพนักงานใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย มีคำสั่งคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุด
ครับ
เขาพูดชัดว่า พระภิกษุสามเณรที่เป็นพระสังฆาธิการพระภิกษุที่เป็นพระสังฆาธิการนั้นนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ซึ่งมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎมหาเถรสมาคมมติระเบียบประกาศคำสั่งมหาเถรสมาคมกับพระภิกษุสามเณรเท่านั้น ไม่ได้มีสภาพบังคับในคดีอาญานั่นหมายถึงว่าคำสั่งของท่านเนี่ยเป็นคำสั่งภายในของพรบสงฆ์
อืม
เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นเจ้าหน้าที่ตามพรบภายในมิใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐตามตามมาตราห้าของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตกฎหมายปปชปีหกหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในความหมายนั้น
อืม
เจ้าหน้าที่ในความหมายนั้นสามารถที่จะให้คุณให้โทษได้ในทางอาญาแต่พระสังฆาธิการในความหมายของคณะสงฆ์เนี่ยครับเป็นระเบียบภายในเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีที่เกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์ยกเว้นคดียักยอกฉ้อโกงลักทรัพย์นะครับหรือคดีที่เป็นประมวลกฎหมายอาญาที่ท่านทำ
ครับ ครับ ครับ
ศาลปกครองไม่รับนะครับ
อ๋อ
ท่านไม่รับเนื่องจากว่าศาลปกครองท่านไม่ยุ่งท่านบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในความหมายของพรบสงฆ์ซึ่งเป็นกฎหมายภายในปล่อยให้คณะสงฆ์ปกครองกันเองแต่ไม่ได้รวมถึงศาลอาญาทุจริตนะครับในกรณียักยอกฉ้อโกงหรือกลั่นแกล้งเจตนาทุจริตนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในเรื่องการปกครองสงฆ์เนี่ยจะไปร้องท่านศาลปกครองเขาไม่รับนะครับเขาไม่รับ
อืม ไอ้ ครับ ครับมันมีฎีกาด้วยมีมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดด้วยอ่า
มี มีคำวินิจฉัย ศาลปกครองสูงสุดที่เนี่ยประเด็นที่เขากล่าวกันว่าการติติงด้วยความเป็นธรรมถามว่าในการติเตียนติติงหน่วยงานของรัฐก็ดีหน่วยงานปกครองคณะสงฆ์ก็ดีถามว่าพุทธบริษัทติติงได้ไหมติติงได้แน่นอนครับแต่การติติงดังกล่าวต้องเป็นการติติงโดยธรรมโดยไม่ละเมิดกฎหมายโดยไม่ไปหมิ่นประมาทใส่ความท่าน และเป็นการติติงเหมือนกับติติงผู้ใหญ่เนื่องจากขนาดศาลปกครองยังมีคำวินิจฉัยสูงสุดเลยว่า ต้องให้คณะสงฆ์ปกครองกันเองเรื่องนี้จะให้ศาลปกครองมาวินิจฉัยสิ่งที่คณะสงฆ์ทำระหว่างกันแล้วจะให้เป็นความผิดหรือถูกเขาไม่ทำต้องถวายให้คณะสงฆ์ทำกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในการติติงคณะสงฆ์โดยเฉพาะมหาเถรสมาคมเนี่ยซึ่งมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะครับเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมมีสมเด็จพระราชคณะฝ่ายมหานิกายกับฝ่ายธรรมยุตอีกรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะยี่สิบเอ็ดรูป ต้องติติงโดยธรรม
ครับ
โดยธรรมก็คือโดยหลักพระธรรมวินัยและดับกฎหมายบ้านเมืองที่ไม่ไปหมิ่นประมาทและด้อยค่าขั้น แต่จากการที่เราทำการบ้านและถอดเทปในลักษณะการพูดที่พูดเนี่ยเราดูบริบททั้งหมดแล้วหนึ่งคณะสงฆ์ท่านทำงานแล้ว
ใช่ ทำแล้วมาแล้วคือคือมีมติออกมาแล้วครบถ้วนแล้ว
ครบถ้วนแล้วเผยแพร่ไปแล้วสองลักษณะการพูดเนี่ย เป็นการหมิ่นเหม่ต่อการที่จะด้อยค่าและใส่ความท่านเนื่องจากมีการกล่าวแม้กระทั่งว่าไม่ได้ทำตามพระธรรมวินัยก็เยอะไอ้คำว่าไม่ทำตามพระธรรมวินัยตรงนี้คือสาระสำคัญ
อืม
สาระสำคัญยังไงครับเนื่องจากว่าพระเถระยี่สิบเอ็ดรูปเหล่านั้นท่านเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา
ครับ
ท่านมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมีศีลนอกพระปาปิโมกข์รวมเป็นหลายพันข้อนั่นหมายถึงว่าอภิสมาจารย์ทั้งหมดข้อปฏิบัติวัดปฏิบัติทั้งหมดท่านจะต้องอยู่ในหลักพระธรรมและหลักวินัยสงฆ์
อืม อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปกล่าวว่าพระภิกษุรูปใดอย่าว่าแต่มหาเถรสมาคมเลยครับ
ครับ
ไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยข้อใดข้อหนึ่งก็แย่แล้ว
โอ้ย
แต่เนี่ยไปกล่าวถึงพระมหาเถระผู้ใหญ่ซึ่งท่านมีหน้าที่ดูแลตามมาตราสิบห้าตีในการรักษาหลักพระธรรมวินัย
ใช่
ปกครองคณะสงฆ์
ครับ
โดยใช้หลักพระธรรมวินัยนะครับข้อหนึ่งท่านไปดูครับมาตราสิบห้าตีข้อหนึ่งบอกเลยครับว่ามหาเถรสมาคมมีอำนาจปกครองพระภิกษุสามเณรในสังฆมณฑลโดยหลักพระธรรมวินัยกฎหมายระเบียบปฏิประกาศถูกไหมครับ
ถูก ถูกครับถูกครับ
นั่นหมายความว่าถ้ามหาเถรสมาคมท่านไม่มีหลักไม่ดำรงอยู่ในพระธรรมวินัย
ครับ
ท่านจะไปปกครองภิกษุสามเณรได้อย่างไรตรงนี้เป็นแค่ประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ในคำกล่าวโทษที่เรากล่าวเราเขียนไว้เยอะมากหลายประเด็น
ใช่
ทั้งข้ออรรถข้อธรรมข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่ไม่รู้รายละเอียดเนี่ยแล้วจะบอกว่าเป็นการติติงโดยธรรมและสามารถทำได้นั้นนะครับก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงและบริบทให้หมดทั้งหมดนะ
อีกอย่างข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นข้อจริงที่มีการเผยแพร่โดยสาธารณโดยโดยหน่วยงานอของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ครับ
ออกมาเผยแพร่แล้วซึ่งหาได้ใน Google ครับใครๆก็รู้นะฮะการที่คุณไปติเตียงหรือไปด้อยค่าท่านเนี่ยก็ต้องต้องคิดได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็เราก็เลยอยากที่จะอธิบายให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายเนี่ยครับก็คือเรื่องที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราจะต้องมา
ครับ ต้องรู้
มา ดำเนินการแจ้งความกล่าวโทษผู้สอนธรรม
ครับ
เออแล้วแล้วเขาสอนธรรมก็ถูก
ครับ
บางคนบอกว่าถูกนะ อ่าแต่เราบอกว่าไม่ถูก ทำทำไมล่ะทำไมเราต้องดำดำเนินการกับเขาอะสุดท้ายเนี่ยครับก่อนที่จะ
คือคือเราเป็นภาคเอกชนครับเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับ ครับ
ทนายก็คือกฎหมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กองทัพธรรมธรรมก็คือพระธรรมวินัย
ครับ
เราพูดตั้งแต่แรกแล้วครับเราปกป้องหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งสองเราประกาศชัดว่าเราปกป้องคณะสงฆ์ไทย
ใช่ อืม อืม
พระภิกษุสามเณรไม่ให้มีใครมากลด่าโดยไม่ชอบธรรม
อืม ครับ
ถ้าส่วนไหนท่านผิดก็ว่ากันไปตามพระธรรมวินัยและกฎหมายมอบให้คณะสงฆ์หรือกฎหมายบ้านเมืองเขาดำเนินการไป
ครับ
แต่เรารับไม่ได้กับพฤติการการที่มีคนมากลด่าพระ
ครับ
และแบบเหมารวมนะครับเรื่องที่สามก็คือว่า
อ่า
เราไม่เห็นแล้วมันเกิดความไม่ชอบธรรมว่าในการสอนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ มันสร้างประเด็นวิวาทะในสังคม
ใช่ผม
จนกระทั่งว่าประชาชนแยกออกเป็นส่วนเป็นส่วน
ครับ
แม้กระทั่งพระภิกษุสามเณรเองใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือนอกจากจะเสื่อมเสียแล้วเนี่ย อาจจะเกิดความแตกแยกในสังคมเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์เราที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อสามสิ่งนี้ครับ
มูลนิธิเราเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับมามีครับ
ก็คือปกป้องแล้วก็ดูแลพระพุทธศาสนาพุทธเถรวาทในประเทศไทย
อ่าคือพระภิกษุสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเราก็ทำเพื่อพุทธศาสนา
ใช่ครับ พระภิกษุสามเณร ใช่ครับ
เราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวเลยนะฮะ
เราปกป้องคณะสงฆ์ครับปกป้องคณะสงฆ์โปรดเข้าใจ
เราบอกว่าคณะสงฆ์เป็นเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เราคิดว่าสิ่งที่เราให้ ความรู้และสาระเนี่ยก็คงจะพอเท่านี้เดี๋ยว
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าที่จริงอ่ะผมไม่อยากพูดสาธยายเรื่องหลักธรรมคำสอนอะไรต่างๆที่ที่ ที่มีฆราวาสท่านหนึ่งท่านกล่าวเนื่องจากว่าผมมองว่า มีพระภิกษุที่เป็นมหาปริญญาหรือก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านติงไปแล้วแม้อาจจะยังไม่ครบถ้วนแต่ทีนี้พอเราเปิดประเด็นไปปั๊บเนี่ยเขาก็หาว่าเราไม่ไปชี้ว่าผิดตรงไหนตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเคารพจริงๆผมก็จำเป็นต้องพูดนะครับทั้งที่จริงผมก็ให้เกียรติเพราะว่าผมมองว่าถ้าเจตนาของท่านดีในการที่จะกล่าวสอนธรรมเนี่ยใช่ไหมครับให้ละชั่วทำความดีเนี่ยเราอนุโมทนาอยู่แล้ว
ไม่ชี้ว่าผิดตรงไหน ครับ
เราก็มองว่าพอท่านสอนผิดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่าท่านก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับยกเว้นกรณีที่มาพาดพิงคณะสงฆ์ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องการปกป้องเต็มที่ปกป้องคณะสงฆ์เรื่องสอนผิดเนี่ยถ้าปรับได้ก็ควรจะปรับเพราะฉะนั้นนับจากวันนี้ไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีการ มามาพูดในประเด็นที่ที่ผิดตรงไหนตรงไหนครับ
ที่ผิดตรงไหนเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนไป
เป็นตอนเป็นตอนไป
ครับ
ตอนแรกว่าจะไม่พูดก็จะเป็นต้องพูดเพราะฉะนั้นก็จะพูด
อาจจะไม่พูดเพราะคนบอกผิดตรงไหนทำไมไม่พูดล่ะทำไมไม่ชี้แนะล่ะเดี๋ยวเราจะเราจะทำก็เอาเอาเทปชุดหน้ากันแล้วกัน
ได้ครับก็จะเล่าให้ฟังทั้งหมด ครับ
ครับวันนี้เราก็คงจะได้เวลาพอสมควรอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ ผมทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและ
ดรประยุทธ์ประเทศเสนาครับรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ก็ลาเท่านี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ